ผอ.โรงเรียนชื่นชอบวิถีเกษตรเป็นชีวิตจิตใจครับ วางแผนหลังเกษียณอายุราชการปลูกอินทผลัมกว่า 400 ต้น ชูความโดดเด่นด้วย 5 สายพันธุ์เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค และเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชมชิมชอบแชะ ในสวนอินทผลัมที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอวังโป่ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังหินจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งชื่นชอบวิถีเกษตรเป็นชีวิตจิตใจ จึงได้วางแผนช่วงหลังเกษียณอายุราชการ ด้วยการลุยทำสวนอินทผลัมในเนื้อที่กว่า 20 ไร่ สร้างความโดดเด่นด้วยอินทผลัม 5 สายพันธุ์จำนวนกว่า 400 ต้น เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค และเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาชมชิมชอบแชะ กลางไร่อินทผลัม ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและทิวเขาล้อมรอบ นับเป็นสวนอินทผลัมที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอวังโป่งเลยทีเดียว ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่สวนภูชมจันทร์ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ 16 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ พบกับนางวรรณคำเนตรแสงสี อายุ 58 ปีเจ้าของสวนอินทผลัมที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอ ซึ่งได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าปัจจุบันนี้ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังหินและในอีก 2 ปีก็จะเกษียณอายุราชการ ก็เลยมีความคิดอยากจะหาอะไรทำช่วงหลังเกษียณ ประกอบกับตนเองนั้นมีความชื่นชอบในวิถีเกษตรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงปรึกษากับทางครอบครัว ก่อนเกิดแนวคิดอยากทดลองปลูกอินทผลัม เนื่องจากมองว่ายังคงเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่คนปลูกยังไม่แพร่หลาย และเป็นที่ต้องการของท้องตลาด จากนั้นจึงตัดสินใจปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่เป็นสวนยูคาลิปตัสเดิม พร้อมกับหาต้นพันธุ์อินทผลัมมาปลูกในพื้นที่ราว 20 ไร่จำนวนกว่า 400 ต้น โดยแยกออก 5 สายพันธุ์ประกอบด้วยพันธุ์บาฮี พันธุ์โคไนซี่ พันธุ์ชิชิ พันธุ์คารัส และพันธุ์อัมเอ็ดดาฮาน เพื่อให้เกิดความหลากหลายและเป็นทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค รวมทั้งยังเป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบสไตล์การท่องเที่ยวเชิงเกษตร มาชมชิมช็อปแชะ ถึงกลางไร่อินทผลัมพร้อมกับเลือกซื้อเป็นของฝากกลับบ้านได้อีกด้วย นางวรรณคำเนตรแสงสีบอกว่าปัจจุบันอินทผลัมที่สวนนั้นมีอายุเพาะปลูกเข้าสู่ปีที่ 4 แล้ว และสามารถให้ผลผลิตพร้อมจำหน่ายได้ถึง 100% เรียกว่าได้ครบทุกต้น ราคาซื้อขายก็จะแยกตามสายพันธุ์และตามเกรด ABC ซึ่งต่างกันแค่ขนาดเท่านั้น แต่ในด้านรสชาตินั้นรับประกันได้ว่ามีความหวานกรอบอร่อยและชื่นใจอย่างแน่นอน โดยเปิดช่องทางจำหน่ายไว้ให้บริการถึง 3 ช่องทางคือ ขายกันสดๆที่หน้าสวน ขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้า และขายผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งท่านใดสนใจสามารถแวะมาเที่ยวชมชิมช็อปแชะได้ที่สวนภูชมจันทร์ตั้งอยู่หมู่ที่ 16 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรศัพท์สอบถามเส้นทางการไปที่สวนภูชมจันทร์ได้ที่โทรศัพท์ 0817684571 ครับ
ชื่อสวนอะไรคะ
สวนภูชมจันทร์ค่ะ
อ๋อที่นี่ปลูกอะไรบ้างคะ
ที่นี่หลายอย่างนะคะ แต่ที่ปลูกเยอะหน่อยก็เป็นอินทผลัม
ค่ะ ค่ะแล้วปลูกไว้กี่ไร่คะ
อินทผลัมมีทั้งหมด 20 ไร่ค่ะ
20ไร่นี้ปลูกกี่ต้นนะคะ
รวมทั้งตัวผู้ด้วยนะคะ ก็ประมาณเกือบ 400 ค่ะ
อืมก็คือละผอได้ดูแลเองกับครอบครัว
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วนี่ปลูกมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ปีนี้4 ปีค่ะ 4 ปีเต็ม
สี่ปีแล้วได้ผลผลิตมา
ค่ะ ได้ผลผลิตปีที่แล้วจะออกประมาณ 25%
อืมแล้วปีนี้อะคะ
ปีนี้ 100%ค่ะทุกต้นค่ะทุกต้น
ปีนี้ 100% เลยอ๋อ
แต่ที่สวนปีนี้นี่มันออกเยอะใช่ไหมคะ ออกเยอะมากกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
เราก็ ตัดเกรดเป็น A B C
อืม
3 4 5
อืม
ในลักษณะนี้นะคะ แต่ต้องบอกว่าไม่ว่าเกรด A เกรด B เกรด C ไม่ต่างในเรื่องรสชาติ
แล้วเกรด
อืม
A นี่ราคาเท่าไหร่คะ
เกรด A 500นะคะจะ
อย่างนี้นี่
ค่ะ
A ใช่ไหมคะ
ค่ะอย่างนี้ A ค่ะ ลูกใหญ่อย่างนี้
อืม
A
อืม
เราเน้นที่ว่าลูกใหญ่นะคะลูกใหญ่หวานชื่นใจแล้วก็กรอบนะคะ กรอบอร่อยจะออกจะของเราปีนี้ที่ว่า
อืม
A B C เนี่ยเกรด C เกรด B เนี่ย หวานกรอบ
แต่
ไม่แตกต่างจากเกรด
ลูกจะเล็กลงมาตามไซส์
ค่ะลูกใช่ค่ะ ลูกเล็กลง
แล้ว B นี่เกรด
อืม
B นี่ราคาเท่าไหร่อะคะ
แล้วถ้าเป็นบาฮีนะ แต่
ก็บาฮิงนี่คือสีแดงใช่ไหมอ๋อสีเหลืองอ๋อ
ไม่ค่ะอันนี้โคเนซี่ ค่ะ
โคเอซี่
ค่ะ ถ้าบาฮีสีเหลืองเนี่ยเกรด A 500 B 400 C 300
อืมห้าชิ้น แล้ว สีแดง
สีแดงจะมีเกรดเดียว
เกรดเดียวก็คือ500หมดเลย
นะคะ 500 ค่ะ
ค่ะส่วนมากที่ผอที่ทำเนี่ยคือมีคนมารับซื้อหรือว่าเอาไปส่งที่ไหนอะคะ
มีคนมารับนะคะ ปีที่แล้วไม่พอขาย
อืม
มีคนมารับที่สวน ส่วนปีนี้ออกเยอะไงคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องแบ่งไปคือธรรมดาเนาะเขาก็ต้องคัดเลือกที่มันมีคุณภาพจริงๆไปขายให้ลูกค้าใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ